พี่น้องที่รักทั้งหลาย คดีเจ็ดตุลาคม ที่คุณวีระมุสิกพงศ์ได้เรียนกับพี่น้อง พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ถวายสัตย์เสร็จยังไม่ได้แถลงนโยบายที่สภาเลยยื่นใบลาออกเพราะต้องการให้เกิดความสงบ ก็ไปโดนกับเขาด้วย เหตุอะไรท่านทราบไหมครับ ปีนี้วันเกิดพลเอกเปรมติลสุรานนท์พลเอกชวลิตยงใจยุทธไม่ไปอวยพรวันเกิดไงครับพี่น้องที่เคารพจึงต้องเป็นจำเลยเจ็ดตุลาปปชพี่น้องลองนึกดูสิครับปปชชุดนี้เราอธิบายมาตั้งแต่ต้นว่า ไปเลือกเอาคนที่เป็นปฏิปักษ์ เหมือนกับคตส กรรมการปปชบางคนอย่างกล้านรงค์จันทิก อย่างกับวิชามหาคุณเป็นทั้งปปชเป็นทั้งคตส กฎหมายปปชยังไม่ยกเลิกมาตราสิบสอง บอกว่าปปชต้องได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์มีวาระเก้าปีดำรงตำแหน่งได้วาระเดียวพรบเงินเดือนบอกว่านับเงินเดือนตั้งแต่วันโปรดเกล้า ปรากฏว่าพลเอกสนธิแต่งตั้งเสนอโปรดเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ลงพระปรมาภิไธยมันก็หน้าด้านทำหน้าที่เป็นปปชเถื่อนอยู่นี้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย คดีเจ็ดตุลานั้น วินยูชนในประเทศนี้ทั้งหมดเขาก็รู้ว่า พันธมิตรผู้ก่อการใหญ่ห้าคน และพวกอีกสี่คนเป็นเก้า โดนข้อหากบฏ ไม่กล้าออกจากทำเนียบรัฐบาลเวลานั้น ให้แกนนำรุ่นที่สอง และสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์หลุดมาได้หนึ่งคนเพราะเป็นสสตำรวจจับไม่ได้เอกสิทธิ์คุ้มครอง ไปเอาโซ่คล้องประตูรัฐสภาทุกด้าน ตัดน้ำตัดไฟ ตัดเส้นทางส่งอาหาร และข้างนอกตะโกนว่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน พี่น้องที่เราทั้งหลาย นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ไม่เว้นแม้กระทั่งพ่อของนายเนวินชิดชอบนายชัยชิดชอบยังต้องปีนกำแพงเหมือนกับสสคนอื่นๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำหน้าที่อารักขาในสภานั้น ถูกยิงปืนล้มคว่ำ โทรทัศน์บันทึกภาพได้ชัดเจน หน้าสภาเอาเหล็กแหลมแทงอกตำรวจ ข้างสภาเอารถปิกอัพโตโยต้าสีน้ำเงิน ทับตำรวจไม่พอใจถอยหลังทับอีกทีหนึ่งข้างสวนจิตรลดา ตั้งทีวีวงจรปิดตำรวจหนึ่งคนเดินมาพันธมิตรวิ่งไปทุบลุมซ้อม พี่น้องที่เราทั้งหลาย ระเบิดปิงปองนับไม่ถ้วน ปรากฏว่าไม่อยู่ในสำนวนการพิจารณาของปปช ปปชฟังใครครับ ก็ตอบว่าฟังประชาธิปัตย์ ฟังพันธมิตร ทั้งที่รัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เขาตั้งคณะกรรมการการสอบสวนเลยว่าในแต่ละเหตุการณ์เกิดจากอะไร อดีตตำรวจหนึ่งคนที่ไปตายคารถจิ๊บเชอรกีนั้นเขาก็สรุปว่าเอาระเบิดไปเอง พบโทรศัพท์ที่พันสกอตเทป มันเหมือนกับเป็นการระเบิดที่ นะครับส่งสัญญาณระเบิดด้วยโทรศัพท์ แต่ใครจะเป็นเบอร์โทรมาในจังหวะนั้นพอดีเป็นเรื่องต้องไปสืบถามกันเอาเองถามเมียคนตายนี่รู้ดีที่สุดว่าใครโทรแต่คนพุทธเขารู้ว่านี่มันกฎแห่งกรรม ไอ้เจ้าโบที่ไปตายหน้าบชนนั้น คณะกรรมการสอบเขาบอกว่ามีสารซีโฟอยู่ที่ชุดชั้นใน พ่อแม่ของไอ้เจ้านี่ก็ฟ้องรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฟ้องพลตำรวจตรีอำนวยนิมมโนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ท้ายที่สุดก็ไปถอนฟ้อง ไม่กล้าดำเนินคดีต่อในข้อหาหมิ่นประมาท พี่น้องที่รักทั้งหลาย ตำรวจหลายสิบคนต้องไปนอนโรงพยาบาล ตำรวจบางคนกระสุนยังอยู่ในตับ แต่ปรากฏว่าความแบบนี้ปปชชุดนี้ไม่ฟังปปชเขามีมติตัดสินชนิดที่ว่า ตำรวจจะเอาหลักฐานเพิ่มเติม นายกสมชายนายกชวลิตเขาจะอธิบายความอย่างไรไม่รับฟัง เพราะว่าธงมันบอกว่ามันต้องผิดถึงอย่างไรมันก็ต้องผิดไม่ฟังทั้งนั้น ผมยังคุยกับพรรคพวกเลยบอกว่า ถ้าวันนั้นนายกสมชายนายกชวลิต พลตำรวจเอกพัชรวาทพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้ว ยืนตัวแข็งเลย พันธมิตรบอกว่าฆ่ามันก็ปล่อยให้มันฆ่า พันธมิตรอยากจะอะไรก็ให้มันทำและถามว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตอบว่าปปชก็จะต้องลงโทษอีกเหมือนกันว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ คือหมายความว่าไปทำมันก็บอกว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไม่ทำมันก็บอกว่าละเว้นปฏิการปฏิบัติหน้าที่แปลว่าหัวก็ผิดก้อยก็ผิดซ้ายก็ผิดขวาก็ผิดเพราะคนเหล่านี้ถูกบอกว่าเกิดมาเพื่อผิดโดยเฉพาะ พี่น้องที่เราทั้งหลาย นายสมชายวงศ์สวัสดิ์เขาก็ไปร้องต่อศาลปกครอง พลเอกชวลิตยงใจยุทธเขาก็มีความเจ็บปวดมีความขมขื่นว่าตัวเองต้องการให้บ้านเมืองเกิดความสงบ แต่ท้ายที่สุดต้องได้รับชะตากรรมแบบนี้ในวัยเจ็ดสิบกว่าเศษ และที่สำคัญที่สุดพี่น้องที่เราทั้งหลาย เขากลัวกันว่า กระแสข่าวที่พลเอกชวลิต จะมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนั้นเพราะฉะนั้นตัดตอนเสียก่อนเดี๋ยวจะเป็นนายกแข่งกับอภิสิทธิ์มัน พี่น้องที่เราทั้งหลาย นี่เป็นคดีที่ย่ำแย่ที่สุด มีหลังจากนั้นทำยังไงครับ พลตำรวจพัชรวาทเขาก็ไปฟ้องศาลเหมือนกัน เอามาตราเดียวกับที่ปปชลงโทษ มีใครก็ไม่รู้ไปปาระเบิดบ้านที่นายวิชามหาคุณ ได้ขายไปแล้วสามเดือน ขายไปตั้งแต่เดือนกรกฎาให้กับอาจารย์ราชภัฏคนหนึ่ง และผลเป็นยังไงครับ นายวิชาก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้น คนซื้อก็ยังไม่ได้มาอยู่แปลความว่าเหมือนบ้านร้าง ระเบิดน้อยนาตูมไปพี่น้องที่เคารพ นายวิชามหาคุณไม่ได้อยู่สถานะของการเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นแล้วเพราะได้ขายไปแล้ว แต่ความที่ตัวเองพี่น้องที่เคารพต้องดูพื้นฐานว่าจิตใจคนเหล่านี้มันรักความยุติธรรมหรือเปล่า นายวิชาพูดเลยว่า นี่เป็นระเบิดการเมืองเพราะตัวเองไปเกี่ยวข้องกับคดีเจ็ดตุลา ไปเกี่ยวข้องกับคดีสนามกอล์ฟอันพาย มีคนมาขู่จะเด็ดหัวนายวิชาว่าถ้ามีอันเป็นอะไรไปปปชจะสงบพี่น้องที่รักทั้งหลาย ไอ้ลีลาแบบนี้เนี่ยนักการเมืองยังอายเลย มันเท่ากับไปบอกว่าไอ้ระเบิดที่ไปเฟี้ยงบ้านร้างหลังดังกล่าวนั้น เป็นของนายกสมชายเป็นของพลเอกชวลิตเป็นของพลตำรวจเอกพัชรวาทเป็นของพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วหรือสนามกอล์ฟอันพายเป็นของนายสนอเทียนทองอีก ทั้งหมดนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลายมันเป็นลีลาของคนอธิบายแบบกันล่อน ที่บอกว่ามีคนมาขู่ว่าจะยิงหัวพี่น้องที่เคารพหรือคนจะเด็ดหัวนั้น ผมถามนายวิชามหาคุณว่าใครมาขู่คุณ คุณลองออกชื่อมันดิ ถ้าหาชื่อคนไม่ได้เอาชื่อหมามา แต่นี่มันคือลีลาไงครับพี่น้องที่เคารพ คดีเจ็ดตุลาเนี่ยนะครับ หลังวันที่เจ็ดวันที่แปดนายวิชานี่แสดงอาการระริกระรีเลยว่ายื่นเรื่องมาสิปปชจะสอบให้ วันที่สิบพรรคประชาธิปัตย์ก็ยื่นเรื่องไปเลย พันธมิตรรวบสองหมื่นชื่อผ่านประธานวุฒิส่งมาที่ปปช ปปชก็ตั้งให้วิชามหาคุณเป็นประธานอนุกรรมการ แต่คราวคนเสื้อแดงถูกสลายการชุมนุมด้วยอาวุธปืน เอ็ม สิบหก อาการถถัง ปรากฏว่าหลังจากอภิปรายร่วมสองสภา ก็มีการยื่นให้มีการสอบสวนเช่นเดียวกันพี่น้องที่เราทั้งหลายแก๊สน้ำตาตั้งกรรมการทันที ใช้อาวุธสงคราม เอ็ม สิบหก อากาบัดนี้มันยังไม่คิดจะตั้งแม้กระทั่งอนุกรรมการ พี่น้องที่เราทั้งหลายมันยังเข้าใจว่าแก๊สน้ำตามันร้ายแรงมากกว่า เอ็ม สิบหก และอากา ไอ้แก๊สน้ำตามันเพียงแค่กลิ่นและแสบตาแต่อาวุธอากากับ เอ็ม สิบหก มันยิงคนเสื้อแดงล้มลงคนแล้วคนเล่าปปชมันไม่คิดที่จะตั้งอนุกรรมการผมบอกว่าคุณจะเป็นองค์กรที่ตรวจสอบคนอื่นได้ยังไง เพราะใจคุณมันเอียงใจคุณมันสกปรกใจคุณมันไม่ได้ยุติธรรม